กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีออกนะคะปะปนกันไปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 6 7 0 9 8 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 6 นะคะ เด่นไปที่ 6 กับ จะเด่น 6 กับเด่น 9เด้พี่น้อง เด่น 6 กับเด่น 8 นะคะ ก็จะมีนะคะ มี 63 มี 63 นะ มี 63 มี 97 นะคะ ก็จะมี 8 ก็จะมี 8 นะคะพี่น้อง 86 นะคะ มี 86 แล้วก็มี 81 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 93 นะคะ 30 69 แล้วก็จะเป็น 91 61 นะคะ 98 9 93อ๋อมีแล้ว ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นนะคะ กันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 0 0 4 4 9 9 นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า